สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกคนทุกท่านครับ นะ อัปเดตล่าสุดก็วันนี้ไปรับยามาเรียบร้อย ก็มียาเฉพาะทางของเขาโดยตรง ก็ เร็วครับไปถึงก็ หมอก็ เจาะเลือดอีกครั้ง จัดยามาให้กลับบ้าน กิน2 เดือนแรกนี่อัดเต็มที่หมอบอก ฉี่ออกมาอะไรออกมาเป็นสีอะไรอย่าตกใจนะ ว่าโรคนี้ต้อง อัดยาครั้งแรก ส่วนมากยาก็ไม่มีอะไรมากครับ มีกินก่อนนอน ยาเฉพาะของเขา ยาทั่วไปก็ กินเฉพาะตอนเช้าไม่กี่ อย่าง ยา โรคนี้ก็กิน เฉพาะตอนนอน ก่อนนอนต้องกิน ตรงต่อเวลา นอน2 ทุ่มก็กินก่อน2 ทุ่ม คุยนานก็เหนื่อย นะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกคนทุกท่านที่เป็นกำลังใจ ให้ช่องพรชัยหมูกระทะ ดูไลฟ์ดูคลิป คลิปก็ไม่ค่อยทำครับ ไปก็ ไม่ได้เข้าไปในโรงพยาบาล กักตัวอยู่ข้างนอก หมอก็ได้คิวตรวจอะไรตรวจเขาก็มาตรวจให้ ก็บอกว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะ กินยาอย่าให้ขาด ยาจะหมดก็ รีบมาโรงพยาบาล วันนี้ดีหน่อยไปคนไม่เยอะคนน้อย วันพฤหัส แต่มันเหนื่อย ไม่มีแรง กินอะไรไม่ค่อยได้แค่นั้นเอง เป็นแค่เดือนเดียว น้ำหนักลดไป6 กิโลฮะ FC เอ้ย หมอบอกโอ้ย น้ำหนักอะไรลดขนาดนี้ โอ้ย บอกผมไม่รู้ ก็กินได้น้อยไม่กินได้ไม่เยอะ บอกหมอ ฝากด้วยนะครับ FC ไม่นี่แหละกลัวโดนช่องปิดแค่นั้นเอง ทำ คลิปบ้าง เอาว่าง ไลฟ์บ้างครับไลฟ์ก็ไม่ได้ไลฟ์นานนะ ขอบคุณมากนะครับ FC คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครด้วยให้ <coughs> พรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้